แนทเข้ามามีอะไรหรือเปล่าอะแนท แนททำอะไรอะแนท
เฮ้ย แนทน้องชั่วนี่แกทำอะไรของแกวะฮะ
พี่น็อตเดี๋ยว ฉันว่ามันดูแปลกๆนะ เมื่อกี้เขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาจูบฉันเลยอะ
ฮะ จูบเธอเหรอโอ้ย น้อง แกโดนฉันจัดการ
โอ๊ยพี่น็อตพี่น็อต
มานี่
หรือว่า เขาจะละเมออะ
อะไรนะละเมอละเมอบ้าละเมอบออะไรของเธอฮะพิมพ์ ทำไมมันละเมอแล้วมาจูบเธอแบบนี้ล่ะนี่ แบบนี้มันต้องโดนฉันสั่งสอนมานี่นี่น้องชั่ว
โอ๊ยพี่น็อตพี่น็อตพี่น็อตใจเย็นก่อนใจเย็น ถ้าเกิดว่า เขาละเมอขึ้นมาจริงๆอะแล้วพี่ไปทำร้ายเขาแบบนี้ฉันว่าไม่ถูกต้องนะตอนนี้เราพาเขากลับห้องไปก่อนดีกว่าเนาะ
โถ่ไอ้หงุดหงิดเธอจะทำอะไรเธอก็ทำไปนะ
นี่พี่น็อตพี่ควรเป็นห่วงเขาหน่อยนะถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆอะ
เมื่อคืนหนูฝันค่ะ ฝันเนี่ยเหมือนจริงมากเลยนะคะ ฝันว่าได้กอด ได้จูบผู้หญิงคนนึง ในฝันเนี่ยเขาน่ารักมากๆเลยอะแต่แปลกตรงที่ว่า จำหน้าเขาไม่ได้อะในฝันเนี่ยเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ
เหมือนจริงกันนะ ใครจะกินก็กินเว้ยไม่กินแล้ว
พี่น็อตพี่ไม่กินข้าวแล้วเหรอ
ไม่กิน
เอ้า พี่สองคนเป็นอะไรกันเหรอคะนิสัยพี่น็อตบางทีเนี่ยก็เหมือนผู้หญิงเหมือนกันเนาะ
แนท เมื่อคืนน่ะที่เธอจูบพี่อ่ะ พี่รู้สึกดีมากๆเลยนะ มันทำให้พี่ใจเต้นแรงอ่ะ พี่ขอลองจูบเธอดูอีกสักครั้งได้ไหม
พี่ พูดเรื่องอะไรอะคะ
นะ พี่แค่อยากลองดูอีกสักครั้งอ่ะ
ไม่ได้อะพี่พิมพ์พูดเรื่องอะไรอะฉันไม่รู้เรื่องอะ
ก็เมื่อคืนที่เธอฝันน่ะ มันไม่ใช่ความฝันหรอกนะมันคือความจริงคนที่เธอจูบอ่ะก็คือพี่เอง
แต่ว่า ฉันไม่ได้ชอบพี่อะ
เอาน่าพี่รู้ว่าแนทชอบอ่ะ สักครั้งนะ นะ
ไม่อะพี่พิมพ์ไม่พี่พิมพ์ไม่
พิมพ์ พิมพ์พี่กลับบ้านมาแล้วนะ เขาวะ พิมพ์อยู่ห้องหรือเปล่าเนี่ยพิมพ์ ห้องก็ไม่อยู่ หายไปไหนของเขาวะ หรือว่า จะอยู่ห้องแนทอะ ขอไม่ใช่อย่างที่คิดแล้วกันนะ ใช่อย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย นี่มาอะไรกันเนี่ย ฮะ ตื่นได้แล้ว
พี่น็อต
มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะคะพี่น็อต
พิมพ์ บอกฉันมาสิ นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอฮะ
มันไม่ใช่ฉันนะพี่น็อต เป็นแนทต่างหาก เขาอะแกล้งละเมอแล้วก็มาจูบฉันเองอะ
นี่เธอยังจะกล้าแก้ตัวอีกเหรอ
พี่น็อต ฉันขอร้องเธอนะ ขอให้ฉันได้รู้สึกอีกสักครั้งหนึ่งอะ
หลักฐานคาตาขนาดเนี้ยยังมีอะไรให้พูดอีกฮะพิมพ์ เธอออกไปจากบ้านฉันเลยนะ บ้านฉันไม่ต้องการผู้หญิงแบบเธอ และอีกอย่าง ฉันไม่ต้องการเห็นเธออยู่บ้านฉันแม้แต่วินาทีเดียว ออกไปได้แล้ว
เน่ พี่ไล่ฉันไม่ได้หรอกนะ เราต้องแบ่งทรัพย์สินกันก่อน
แบ่งทรัพย์สินกันนั้นเหรอ งั้นฉันขอถามเธอหน่อยเถอะ เธอเคยหาเงินเข้ามาในบ้านนี้บ้างไหม เงินค่าสินสอดที่พ่อแม่ฉันให้เธออะ เธอก็ไปใช้ทำสวยหมดแล้วนี่ ทำผมทำเล็บ ตอนเนี้ยยังมีหน้ามากล้าทวงอีกเหรอฮะ
ก็พี่เอาฉันมาเป็นเมีย พี่ก็ต้องเลี้ยงดูฉันสิ มันเป็นหน้าที่ของผู้ชายอะ
ใช่ มันเป็นหน้าที่ของผู้ชายที่ต้องเลี้ยงดูผู้หญิง แต่ไม่ใช่ผู้หญิงแบบเธอ พิมพ์ เธอใช้ร่างกายน้องสาวฉันเนี่ยเพื่อตอบสนองความต้องการ นี่พิมพ์ ถ้าเธอมีศักดิ์ศรีบ้างออกจากบ้านฉันไปซะ ฉันไม่อยากพูดเรื่องนี้ให้พ่อแม่เธอฟังนะ ออกไปได้แล้ว
อย่าลากพ่อแม่ฉันมาเกี่ยวด้วยนะ ฉันไปก็ได้ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ เรื่องหย่ามันไม่ง่ายหรอกนะ
จะทำอะไรก็ทำ รีบออกไปได้แล้ว แนท คือว่าฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่เมื่อเช้าฉันเผลอโมโหใส่เธออะ อีกอย่าง ฉันก็มองเธอผิดด้วย ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่น็อต ฉันเข้าใจค่ะ